ต้องเป็นสาขาผู้บกพร่องทางร่างกายแน่เลย ความคิดถึงได้ล้าหลังขนาดนี้ อุ๊ยตายแล้วเมื่อกี้ยังเห็นนั่งอยู่เลยทำไมตอนนี้ลงไปนอนแล้วล่ะ
น้องดาววีคิดสมาย
เป็นอะไรมากไหมคะ
ฉันไม่เป็นอะไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
มาค่ะ ฉันช่วยเข็นขึ้นไป
ค่ะ
แล้วนี่คุณจะไปไหนคะเนี่ย
อ๋อ ฉันกำลังจะไป present งานที่บริษัท CVM นะคะ
อ๋อ present งานบริษัท CVM เหรอคะ ฉันก็กำลังไปเหมือนกันค่ะ
จริงเหรอคะ งั้นก็แสดงว่าคุณเป็นผู้จัดการเหมือนกันนะสิคะ
ใช่ค่ะ ฉันมาจากสาขาบ้านสวน แล้วคุณล่ะคะ
ฉันมาจากสาขารังสิตค่ะ
ดีเลยค่ะ งั้นไปพร้อมกันเลยไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
วาค่ะ แล้วคุณล่ะคะ
ชื่อลูกหมูค่ะ แต่เพื่อนชอบเรียกว่าลูกหมูภูทร
เมื่อไหร่ลิฟต์จะมาชักช้าชะมัด
ระวังนะคะคุณ
ค่ะ
เหลือแค่ขึ้นลิฟต์แล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะคะคุณลูกหมู เหนื่อยแย่เลย
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่เธอทำไมไม่ไปใช้ลิฟต์ขนของลิฟต์นี้คนปกติเขาใช้กันรถเข็นเธอมันเกะกะไม่รู้หรอ
เออคือฉันจะไปห้อง present นะคะ ก็เลยมารอลิฟต์นี้
อุ๊ยตายจริงอย่าบอกนะว่าเธอก็มา present งานของผู้จัดการเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าแต่เธอมาจากสาขาไหนหรอ อ๋อฉันรู้แล้ว ต้องเป็นสาขาผู้บกพร่องทางร่างกายแน่เลย
นี่คุณไม่เห็นต้องพูดกันขนาดนี้เลย อย่างน้อยๆเขาก็ไม่บกพร่องทางใจเหมือนคุณก็แล้วกัน
นี่คิดว่าตัวเองเป็นนางเอกหรือไง เธอเองก็คงจะเหมือนกันละสิ คงจะมาจากสาขาบ้านนอก ความคิดถึงได้ล้าหลังขนาดนี้ คนหนึ่งก็พิการ คนหนึ่งก็บ้านนอก แต่ดันหวังตำแหน่งที่สำนักงานใหญ่ แต่ละคนไม่มีใครสมประกอบเลยจริงๆ
นี่คุณ
อย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ฉันโอเค
ชั้น 5ด้วยครับ
ไปค่ะคุณ
คุณลูกหมูคะ เดี๋ยวฉันเข็นเข้าเอง น่าจะสะดวกกว่าค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะได้ ระวังนะคะ
ค่ะ
ได้ไหมคะนะ
ได้ค่ะ
คุณวา
อุ๊ยตายแล้วเมื่อกี้ยังเห็นนั่งอยู่เลยทำไมตอนนี้ลงไปนอนแล้วล่ะ
คุณ โอ้ย
เราเจอกันข้างบนนะจ๊ะ คนพวกนี้ไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว สมควรและที่ต้องโดนแบบนี้ สุดท้ายนี้นะครับโปรเจกต์จะไม่สมบูรณ์ถ้าเราไม่เลือกคนให้ตรงกับงาน เพราะฉะนั้นการมอบหมายงานให้ถูกคนจะทำให้งานเราราบรื่นและผมก็คิดว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในองค์กรครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ท่านประธานมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีค่ะ ถ้าหากว่าคุณได้มาเป็นผู้จัดการที่สำนักงานใหญ่ แล้วได้ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาทุกสาขา คุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ก็อย่างที่บอกแหละครับสำหรับผมเรื่องคนสำคัญที่สุดในองค์กร บุคลากรที่มีความบกพร่องทางด้านไหนก็ตาม ผมก็คงไม่เอามาเป็นตัวถ่วงของบริษัทหรอกครับ
ต่อให้ความบกพร่องของเขาไม่ไปส่งผลกระทบต่อการทำงานของเขาก็ตามเหรอคะ
ใช่ครับ บกพร่องก็คือบกพร่อง เก็บเอาไว้ก็คงจะมีแต่ทำให้บริษัทของเราพัฒนาช้า เป็นจุดด้อยที่จะทำให้บริษัทของเราสู้คู่แข่งไม่ได้เปล่าๆครับ
ดีค่ะ ฉันว่าฉันพอจะรู้แล้วล่ะว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการของสำนักงานใหญ่
ท่านประธานจะไม่ให้ present ครบทุกคนก่อนเหรอครับ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ ว่าไงลูก หนูคิดว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการที่นี่
ลูกเหรอ
ลูก หมายความว่ายังไงครับท่านประธาน
ก็หมายความว่า วาลินเขาเป็นลูกสาวของฉันไงล่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันไม่ได้บอกพวกคุณก่อน
นี่เธอไม่ได้พิการเหรอเนี่ย
ก็ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าใครกันแน่ที่เหมาะสมกับตำแหน่ง เป็นถึงผู้จัดการสาขา ความรู้ความสามารถก็ดี แต่ความคิดต่ำไร้สามัญสำนึก กลั่นแกล้ง ดูถูกเหยียดหยามคนที่ไม่มีทางสู้ ฉันถามเลยเถอะ คุณยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าคะ
คุณวาครับ ผมขอโทษนะครับ ผมผิดไปแล้ว ให้โอกาสผมเถอะนะครับ
ฉันว่าคนที่มีนิสัยต่ำตมอย่างคุณคงไม่เหมาะกับการทำงานที่นี่หรอก ฉันขอไล่คุณออก
ไล่ออกท่านประธานครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ คุณวาครับ ให้โอกาสผมเถอะนะครับ
ส่วนคุณ พวก ignorance เห็นคนอื่นถูกรังแก แทนที่จะช่วย กลับทำเฉย ไม่มีจิตสำนึก ไร้ความเห็นใจ ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ฉันขอพักงานคุณ3 เดือน
พักงาน3 เดือนเลยเหรอครับ
พวกคุณสองคนออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว เชิญค่ะ
ครับ อุ๊ยหลบสิ
ฉันยินดีด้วยนะคะ คุณลูกหมู ฉันเลือกคุณค่ะ ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะ
จริงเหรอคะคุณวา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน
หนูได้คนที่ดีที่สุดมาทำงานกับหนูแล้วลูก
ค่ะ คุณแม่ คือหนูมาเถอะค่ะผู้จัดการ
ถอยไป
นะคะผู้จัดการ เดี๋ยวน้องหนูไม่ได้เรียนนะคะ
พวกแรงงานหลักร้อยกล้ากำแหงกับฉันเหรอ
โอ๊ย
ไม่มา3 วัน เอาไป1,000
โอ้โหแล้วผมจะเอาอะไรกิน
ไปเลยไปเลยไป
จะเล่นกันแบบนี้ใช่ไหม
เห็นเราเป็นแค่คนใช้แรงงาน จะทำอะไรกับเราก็ได้เหรอ
พวกแรงงานหลักร้อย ถ้าไม่พอใจก็ออกไป
ไม่ออกเว้ย ถ้าออกแล้วครอบครัวฉันจะเอาอะไรกิน
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ มองอะไร
เงินที่ผู้จัดการเก็บได้เมื่อกี้นี้ น่าจะเป็นของออมนะครับ ออม ออม
ว่าไงมิว
ทำเงินค่าเทอมน้องตกหรือเปล่า
เฮ้ย จริงด้วย อยู่ไหนอะมิว
อยู่กับผู้จัดการ
เฮ้ย เงินอะไร อย่ามามั่วซั่วนะ ฉันไม่รู้เรื่อง
ผู้จัดการ นั่นมันเงินค่าเทอมน้องหนูนะคะ
เงินอะไรของแก อย่ามามั่วนะ เดี๋ยวจะโดนไล่ออก
ผู้จัดการคะ ถ้าหนูไม่จ่ายค่าเทอมให้น้อง น้องหนูจะไม่ได้เข้าสอบ คืนหนูมาเถอะนะคะ อย่าขโมยเงินหนูไปเลยนะคะ คืนหนูมาเถอะค่ะ นะคะ ผู้จัดการ
อย่ามายุ่ง
คืนหนูมาเถอะค่ะผู้จัดการ
ถอยไป
นะคะผู้จัดการ
ไป
นะคะ
ไป
ผู้จัดการคะ เดี๋ยวน้องหนูไม่ได้เรียนนะคะ เห็นใจหนูเถอะค่ะ
ไป มาช่วยกันแกะมันออกไปสิมัวทำอะไรกันอยู่ บอกให้ไป ไป ไป ใครก็ได้มาช่วยแกะมันออกไปทีโอ๊ย
คืนหนูมาเถอะค่ะ
ไป เฮ้ยเฮ้ย หืมพวกแรงงานหลักร้อยกล้ากำแหงกับฉันเหรอ
โอ๊ย
หัดจำใส่กะโหลกบางๆของแกไว้ ว่าฉันเป็นใคร
ลุงก็มีแค่นี้แหละออม เงินเก็บลุง
ขอบคุณมากค่ะลุง แต่ลุงต้องใช้เงินรักษาหลานไม่ใช่เหรอ
เอาไปเถอะ วันนี้เงินเดือนก็ออกแล้ว
ขอบคุณค่ะลุง
ออม ลุงให้2,000นะลูก
ขอบคุณค่ะลุง
ไม่เป็นไรลูก ช่วยๆกัน
เอ๊ะ ผู้จัดการที่นี่เขานิสัยแบบนี้เหรอ
ใช่ บางทีนะ ก็หาเรื่องหักเงิน เหนื่อยใจจริงๆกับผู้จัดการคนนี้
อ้าว แล้วทำไมถึงยังทนทำกันอยู่ล่ะ
ก็พวกเราคือแรงงานหลักร้อย แต่ก็เป็นเสาหลักของครอบครัว หนูออมเขาต้องส่งน้องเขาเรียน ส่วนลุงเปียกเขาต้องเก็บเงินรักษาหลานที่ติดเตียง ส่วนฉันก็ต้องส่งเงินไปให้ลูกเรียนที่กรุงเทพ ชีวิตมันไม่มีอะไรง่ายหรอกนะป้าจุ๋ม
ฉันละเห็นใจจริงๆ
ผู้จัดการคะ เราหักค่าแรงคนงานเยอะขนาดนี้ ไม่กลัวสำนักงานใหญ่เพ่งเล็งเหรอคะ
กลัวทำไม เธอเคยเห็นคนของสำนักงานใหญ่มาเหยียบที่นี่หรือไง
นั่นน่ะสิบีม
ไม่เคยค่ะ
ขนาดมีการประชุมที่สำนักงานใหญ่ ยังไม่ให้ฉันเข้าไปเลย แล้วเราจะไปกลัวอะไร กับการโกงเงินแค่นี้ ลุงเสิร์ชเบิกเงินล่วงหน้าไป 2,000 หักลบกบหนี้แล้ว เหลือเงินอยู่ 3,000
ทำไมหายเยอะจัง
คนต่อไป
ลุงเปียกไม่มา3 วัน เอาไป1,000
โไปเลยไปเลยไป
โหแล้วผมจะเอาอะไรกิน
คนต่อไป ไอ้มิว หักมันเยอะๆเลยครับผู้จัดการ
มิวทำงานไม่ขยัน เอาไป 2,000 พอ
คนต่อไป
ออมสิน เธอมีปัญหากับฉัน เอาไป1,000
อะไรนะคะ 1,000 หนูจะไปพอกินได้ยังไงคะ
ไปเลยไป
ป้า เพิ่งมาได้แค่2 วัน ฉันยังไม่ได้ตัดเกรด ไม่ได้เงินนะเดือนนี้
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม จะเล่นกันแบบนี้ใช่ไหม
มีปัญหาเหรอป้า
เฮ้ย ใครมีปัญหาอีกออกตัวมา จะได้ไล่ออกทีเดียว
เอา ว่ายังไง
หักเงินกันแบบนี้ พวกเรารับไม่ได้
เป็นคนเหมือนกันหัดมีน้ำใจสักบ้างเถอะ
เห็นเราเป็นแค่คนใช้แรงงาน จะทำอะไรกับเราก็ได้เหรอ
ใช่ พวกเราก็คนเหมือนกันนะคะ
แน่ พวกแรงงานหลักร้อย ถ้าไม่พอใจก็ออกไป
ไม่ออกเว้ย ถ้าออกแล้วครอบครัวฉันจะเอาอะไรกิน
โถ่เอ้ยนึกว่าแน่
คำก็หลักร้อยสองคำก็หลักร้อย แล้วค่าแรงของพวกเธอมันไม่หลักร้อยหรือไง ถึงเขาจะเป็นแค่คนใช้แรงงาน แต่เขาก็เป็นเสาหลักของครอบครัว ลุงเสิร์ชเขาต้องส่งเงินไปให้ลูกที่กรุงเทพ ลุงเปียกเขาต้องรักษาหลานที่ติดเตียง หนูออมเขาก็ต้องส่งค่าเทอมให้น้องของเขา
อ๋อเหรอ เขาเป็นเสาหลักกัน แล้วป้าล่ะ เป็นอะไร
โอ้โห ฉันน่ะเหรอ ก็เป็นประธานบริษัท LKT ไงล่ะ
ผู้จัดการคะ ประธานบริษัท LKT ก็ต้องเป็นเจ้าของรีสอร์ทนี้นะสิคะ
ถูกต้องนะคะ
ผู้จัดการครับ
ใจเย็นๆ เดี๋ยวฉันขอดูรูปให้ชัดก่อน
เป๊ะเลย ขอโทษครับประธาน
ไม่ต้องขอโทษฉันหรอก เพราะตอนนี้เธอไม่ใช่พนักงานบริษัทของฉัน
ฮะ หมายความว่ายังไงคะท่านประธาน
ก็หมายความว่า ฉันไล่พวกเธอออก ไป
เราขอโทษครับท่านประธาน
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ฮ่านี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ